หลักเมืองเจ้าปู่ศรีโธเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องชาวอำเภอบ้านดุงและพี่น้องชาวอำเภอใกล้เคียงจังหวัดใกล้เคียงมาเป็นสถานดังและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันศักดิ์สิทธิ์คือคำชะโนดบางคนเข้าใจว่าคำชะโนดอยู่ในพื้นที่ตำบลวังทองซึ่งผิดนะฮะคำชะโนดอยู่ในพื้นที่ของตำบลบ้านม่วงนะฮะตำบลบ้านม่วง ในหนังสือวารสารบางฉบับก็บอกว่าคำชะโนดตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลวังทองซึ่งมันไม่ใช่ คำชะโนดนั้นตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีของเรานะครับ มีการจัดระบบระเบียบในการจอดรถในการหารายได้ในการดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการป้องกันความสงบเรียบร้อยต่างๆนั้นเรามีการปรับปรุงมีการแก้ไขในข้อบังคับต่างๆเพื่อความ สะดวกสบายให้พี่น้องประชาชนนะครับตอนนี้เรามีเงิน ที่ คำชะโนดเรามีเงินฝากธนาคารประมาณ5 ล้านกว่าบาทนะฮะงานเงินเหล่านี้เราก็จะไปใช้ในสิ่งที่เป็นสาธารณกุศลในสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์นะครับถือว่าพวกเรามีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับศาลหลักเมืองเจ้าปู่ศรีโธที่อยู่สนามทุ่งศรีเมืองมีพี่น้องประชาชนมากราบไหว้เป็นประจำทุกๆปีซึ่ง ครั้งนี้นั้นจะเป็นการจัดงานกาชาดส่งท้ายปีเก่าวันที่1 มกราคมหลังจากเราทำบุญตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วเวลา 9 นาฬิกาก็จะมีพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองเจ้าปู่ศรีโธมีพี่น้องประชาชนมาร่วม ในพิธีเป็นอย่างมากนะฮะสำหรับท่านที่จะเดินทางมาลำถวายมือก็ให้ใส่เสื้อสีเขียวนะฮะ ผ้าถุงจะเป็นผ้ามีขิดอะไรก็แล้วแต่เสื้อต้องสีเขียวนะ เพราะว่าหลวงพ่อท่านชอบอาเจ็ดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ่อค้าข้าวบดีองค์กรภาคประชาชนให้ความร่วมมือกับการจัดงานกาชาดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของอำเภอบ้านดุงได้สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีความดีความงามนี้ยกให้ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วงดุริยางค์จากโรงเรียนบ้านดุงวิทยาโดย การนำของท่านผู้อำนวยการชัยนาทพรหมารุณนะฮะพรหมารุณผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดุงวิทยานะฮะวงดุริยางค์จากโรงเรียนหลายๆโรงเรียนด้วยกันนะฮะขออนุญาตนำเรียนเป็นการขอบคุณ ท่านผู้มีอุปการะคุณต่อการจัดงานกาชาดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะ วงดุริยางค์วงโยธวาทิตนะฮะโยธวาทิต จากโรงเรียนบ้านดุงวิทยา นะฮะกำลังบรรเลงอยู่หลังรถประชาสัมพันธ์นี้ นอกจากนั้นก็จะมีริ้วขบวนจากองค์กรประชาชนจากตำบลหมู่บ้านทั้งหมด อำเภอบ้านดุงของเรามีทั้งหมด117หมู่บ้านนะฮะที่เวลานี้หมู่บ้าน ดูแลปกครองดูแลอยู่และก็ อยู่ในชุมชนเมืองทั้งหมดก็30 ชุมชนอำเภอบ้านดุงเป็นอำเภอใหญ่มีประชากร120,000 กว่าคนมีเนื้อที่913 7 ตารางกิโลเมตร ไร่ก็ประมาณ570,000 กว่าไร่นะฮะอำเภอบ้านดุงมีพื้นที่กว้างใหญ่ พื้นที่ในการทำการเกษตรกว่าทุกอำเภอที่อยู่ในอำเภอจังหวัดอุดรธานีนะฮะประชากร120,000มีครัวเรือน30,000 กว่าครัวเรือนนะ30,000 กว่าครัวเรือน ไปจับด้วยกันเลย เข้าไปจับกลางครับเข้าไปจับกลาง
บอกเขามาเลยเสือเหลืองเขามาเลย
ไปได้ก่อนไป ไปแล้ว ซื้อข้าวใส่ปาก ไปพอทางกันเขาเปิด
จ้า เฮ็ดสนามบ่ได้ เฮ็ดเปิดเลยบ่ บอกเทียมงานมากันให้ว่ามากันเลย ครับ
โอเค
ผู้ใดผู้ควบคุมเข้ม ยางมาตามเส้นก็ได้ว่าต้องโค้งมาพี่
จัก
ตัวทางหนาพักโขก ยิ้มใจ
<laughs> เอาโอเค
เออยิ้มใจ อ้าวเตือนท่านนะ
<laughs> อย่าไปต้องคุณเนี่ยเด้อ
แอบไปทั้งคุณได้
ไหน
แอบขวามือเนี่ย
ตลาดจองดีบ่ได้เลย ปิดขบวนเขาเย้า ไปคุณได้ ออกเส้นล้างรถฟังออกเส้นล้างรถฟัง
เนี่ยยางเลี้ยวจับแล้ว
เห็นอยู่ เห็นข้าวขวด <laughs> ที่ไปตั้งผุนนี้นะครับจักหน่อย โอเค ชิดไปทางผุนจักหน่อย
บอลไปถ่ายด้านนู้น ถ่ายให้โดนดักอ่ะ
ชิดไปทางซ้ายนะเด้อ <laughs> ชิดไปทางหุ่นจักหน่อยนะเด้อ
ใส่แว่นตาดำเลยนะ เอาว่าไม่ ถาม
ไปเนาะมึงมีปากมาหน่อย เอ็ดมาขบวนมายังไปเว้ย
เอาให้กลางกลางเลยครับกลางเลยกลางกลางเลนเลยครับเราปิดถนนให้เรียบร้อยแล้วครับกลางเลนเลยครับกลางเลนเลยกลางถนนเลย ถ่ายภาพออกมาจะได้สวยๆครับเอากลางเลนเลยครับกลางเลนเลย นะปิดถนนให้เรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องญาติรถชนเลยนะครับ
ที่รับรองที่เราได้จัดเตรียมไว้ ต่อมาก็จะเป็นการแสดงของลูกหลานจากโรงเรียนบ้านดุงวิทยา นะโรงเรียนบ้านดุงวิทยาเป็นโรงเรียนที่เป็นเบ้าหล่อที่ มีประสิทธิภาพมีคุณภาพมีเอกภาพมีความเชื่อถือได้มีความเชื่อมั่น สามารถสอบเข้าในมหาวิทยาลัยได้หลายสถาบันด้วยกันนี่คือเบ้าหล่อที่มี ประสิทธิภาพนะฮะ ถ้าเบ้าหล่อมันดีออกมารูปมันก็จะดีถ้าเบ้าหล่อไม่ดีออกมามันก็ไม่ดีแต่ว่าสถานการศึกษาโรงเรียนบ้านดุงมีนักเรียนอยู่ 2,000 กว่าร้อย 2,800 กว่าคน มาทั่วทุกสารทิศทุกอำเภอที่อยู่ใกล้เคียงมากันหมด อาจารย์สุรพงศ์บอกว่านักเรียนผมมี 2,800 กว่าชีวิตดีใจฮะดีใจ เพราะว่าสถาบันเรามันสำคัญใครก็อยากจะให้ลูกหลานมาเรียน อย่างโรงเรียนอุดรพิทยานุกูลอย่างเงี้ยใครก็อยากจะไปเรียน อย่ามองข้ามโรงเรียนที่อยู่ในเขตพื้นที่ของเรา นะฮะหลักสูตรการศึกษารัฐบาลมีนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้อะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นนโยบายสำคัญของกระทรวงศึกษาธิการโดยพลเอกดาวคงรัตนสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านก็มุ่งเน้นที่จะให้นักเรียนรู้จักการปฏิบัติรู้จักการทำกิจกรรมซึ่งเป็นประโยชน์ที่จะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะ ครับพี่น้องปรบมือต้อนรับท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าการจังหวัดอุดรธานีท่านชยาวุฒิจันทรดังๆครับ ท่านเดินทางมาเป็นประธานในการเปิดงานกาชาดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของพี่น้องชาวอำเภอบ้านดุง ระหว่างวันที่ 27 ธันวาคม 2558 ถึงวันที่ 2 มกราคม 2559 ตำบลนาคำโครงการ 88 ฝาย 88 พรรษาเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวถ้าพร้อมแล้ว ขอเชิญทุกท่านได้พบและสัมผัสการแสดงของลูกหลานจากโรงเรียนบ้านดุงได้ณโอกาสนี้เรียนเชิญครับ
ปรบมือดังๆเป็นขวัญและกำลังใจให้กับลูกหลานโรงเรียนบ้านดุงวิทยาดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ กราบเรียนเชิญท่านปลัดจังหวัดอุดรธานีท่านปราโมทธัญพืช ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการพัฒนาอำเภอขึ้นบนเวทีครับขอกราบเรียนเชิญครับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ และกล่าวคำอาศิรวาทราชดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กล่าวข้างล่างนะครับ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายกองโทปราโมทธัญพืชปลัดจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจ สถาบันการศึกษาสมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประสงค์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณที่นี้ ล้วนมีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสเป็นล้นพ้น ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้เวียนมาบรรจบในวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 ปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลายต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหาธันวาคม พุทธศักราช 2558 ข้าพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำประสงค์นิกรทั้งหลาย ที่อยู่ในบริเวณพิธีนี้ ได้กล่าวพระพรชัยมงคลตามข้าพเจ้าดังนี้ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ถวายพระพรชัยมงคล
ถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยความจงรักภักดี
ด้วยความจงรักภักดี
ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
บารมีแห่งพระสยามเทวาธิราช
บารมีแห่งพระสยามเทวาธิราชให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
และพระราชาฤทัยชื่นบาน
และพระราชฤทัยชื่นบาน
มีพระชนมายุ
มีพระชนมายุ
ยิ่งยืนนาน
ยิ่งยืนนาน
พระเกียรติคุณขจรกระจายแผ่ไพศาล
พระเกียรติคุณกระจรกระจายแผ่ไพศาล
สถิตเป็นมิ่งขวัญ
สถิตเป็นมิ่งขวัญ
แก่ประสงค์นิกรชาวไทย
แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย
ตลอดกาลนิรันดร์เพลิน
ตลอดกาลนิรันดร์เพลิน
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
หนุนการท่องเที่ยว การกระตุ้นเศรษฐกิจของอำเภอให้ขยายตัวเพิ่มมากยิ่งขึ้น และวัตถุประสงค์ประการสุดท้าย เพื่อเป็นการจัดหารายได้ เพื่อเป็นทุนใช้จ่ายในกิจกรรมของด้านสาธารณประโยชน์ของอำเภอบ้านดุง และการดำเนินกิจกรรมของกิ่งกาชาดอำเภอบ้านดุง ในโอกาสนี้กับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานกรุณาได้กล่าวเปิดงานกาชาดส่งท้ายปีเก่า 2558 และ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าจังหวัดอุดรธานีท่านชัยวุฒิจันทร ที่ท่าน ต้องไป ถวายความปลอดภัยและร่วมกิจกรรมที่ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้า พระราชกิติยาภาได้เสด็จมาที่อำเภอหนองแสงนะครับซึ่งท่านจะมาร่วมกิจกรรมมาทรงวิ่งในช่วงตี 5ตอนเช้าของวันนี้ครับท่านเสด็จมาเมื่อคืนนี้ครับและตอนเช้าก็ร่วมกิจกรรมของอำเภอหนองแสงที่ภูฟอยลมท่านผู้ว่าการจังหวัดก็เลยมอบหมายให้ผมมาแทนนะครับ จากการกล่าวรายงานของท่านนายอำเภอบ้านดุง และความสวยงามของ การเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นที่ตระหนักว่าการจัดงานส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปี
ครับอาจารย์นี้ท่านประธานก็เริ่มกลอง3 ครั้งนะครับเพื่อเป็นการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านปราโมทธัญพืชนะครับท่านปลัดจังหวัดอุดรธานี ครับขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีครับท่านปราโมทธัญพืชท่านปลัดจังหวัดปฏิบัติราชการแทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่ให้เกียรติเดินทางมาเปิดงานกาชาดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของพี่น้องชาว